ท่านประธานกรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะท่านกรรมการผู้ช่วยกรรมการมูลนิธิผู้บริหารแล้วก็ทางศิลปินทางนักร้องนะคุณปุ๊อัญชลีนะครับก็เจอพี่ตลอดเลยงานกุศล ครับก็ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นประธานในร่วมในพิธีรับมอบเงินสดแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนนะจริงแล้ว ก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะตอกโพกับป่อเต็กตึ๊งที่ไม่ได้ไกลแล้วจริงแล้วเป็นชุมชนที่ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะผมมาเยาวราชเป็นได้เป็นร้อยหนแล้วไม่รู้มีตอกโพอยู่ว่าก็มีตึกแถวล้อมรอบหมดเลยมีตึกสูงอยู่ด้านหน้าเป็นตึกแถวล้อมมีอยู่ข้างในหกสิบเก้าหลังคาเรือนแล้วก็ ไหม้ก็ไหม้เยอะมากนะแล้วผมว่าจริงแล้วเขามีความสำคัญเพราะว่าถึงแม้คนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ใช่คนไทยนะเป็นพี่น้องเราที่อยู่ลาวกัมพูชาพม่าแต่ว่าเขาคือคนที่ขับเคลื่อนเยาวราชด้วยเพราะผมว่าส่วนใหญ่เป็นคนที่ทำงานร้านอาหาร ในแถวนี้แหละเป็นคนที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเยาวราชแล้วก็คนส่วนมากก็สิ้นเนื้อประดาตัวเลยเพราะว่าไฟไหม้หมดเลยก็ต้องขอบพระคุณทางมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งแล้วจริงแล้วป่อเต็กตึ๊งไม่ใช่ช่วยวันนี้นะวันแรกที่มาไฟไหม้ป่อเต็กตึ๊งก็มาก่อนแล้วเป็นหน่วยที่เข้ามาหน่วยแรกเลยมีทั้งหน่วยพยาบาลหน่วยอาหารเข้ามาแล้วทุกครั้งที่ลงพื้นที่ที่ผมลงพื้นที่แต่เป็นผู้ว่ามาสองปีเนี่ยก็ป่อเต็กตึ๊งคือแนวหน้าที่เข้าไปบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนก็ต้องขอบคุณทางกรรมการทางมูลนิธิที่ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งมาถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ปีนะครับแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของสังคมไทยที่ช่วยดูแลพี่น้องประชาชนยามที่เดือดร้อน กรุงเทพเองก็มีเงินเยียวยาแต่มันก็ช้านะเงินเงินหลวงมาช้าก็แล้วก็ไม่ได้ทั่วถึงมากก็ต้องขอบคุณเงินจำนวน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทที่ทางมูลนิธิให้รวมทั้ง เครือข่ายที่มาร่วมนะฮะหลายมูลนิธิมาร่วมกันแล้วก็แขกผู้มีเกียรติด้วยครับก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้นะครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นอย่างสูงค่ะลำดับถัดไปจะเป็นพิธีมอบเงินสงเคราะห์และเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ประสบภัยพร้อมกับถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ ให้ขอท่านผู้ว่าและท่านประธานยังคงอยู่บนเวทีก่อนนะคะและขอเรียนเชิญ อีกสี่ท่านเพิ่มเติมนะคะเรียนเชิญคุณวิรุณเตชะไพบูลย์ที่ปรึกษาประธานกรรมการเรียนเชิญคุณศักดิ์กอแสงเรืองรองประธานกรรมการเรียนเชิญคุณวิชิตชินวงศ์วรกุลรองประธานกรรมการและเรียนเชิญคุณสิริกุลโอภาสวงศ์กรรมการและเลขาธิการเรียนเชิญค่ะ
แจกเยอะเลยเนี่ย ลงไหม มีให้ด้วย อยู่ไหนเนี่ย เอออยู่ไหนอ่ะ อ๋อ ก็ขอ เกลี้ยงเลย ดูไม่ออกเลยนะเป็นคนไทย ที่อยู่เมืองไทยนี่ ประมาณ โอนไปหลายซองเลยนะ